กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็จะมาติดตามตัวเลขกับที่กบเผือกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กบขาวกบเผือกของลุงดิดหรือว่าของน้านิด แต่ว่าคนที่มีเซนส์มีดวงที่ว่าสัมผัสกันกับกบที่เพิ่นเคยขอได้สองงวดสามงวดก็จะเป็นน้านิดครับผม เป็นลูกสาวของลุงดิด ที่เพิ่นได้มาจากนางวดใหม่ๆครับ ก็ได้ทั้งล่างทั้งบน งวดใดที่น้านิดบ่ได้ก็จะเป็นญาติพี่น้องเพิ่น อย่างพี่ชายเพิ่นได้รางวัลที่ 4 สองใบครับผม แต่งวดที่ผ่านมาหมาดๆเลยครับ 935 ปรากฏว่าเห็น 35 โอ้ เห็น 53 ครับ เห็น 53 อยู่ท้องกบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเห็น 53 อยู่กบสีเผือก สีขาวนี่ ก็ไปตรงกับกบที่พ่อเทืองได้ไปถ่ายที่เห็นตัวเลขอยู่ในกบนั่นของนายา ของนายาก็ว่าเห็น 3553 คือกันงวดนั้นครับผม ซึ่งงวดนี้พ่อเทืองมาส่องเบิ่งงวดหนึ่งที่ผ่านมาครับผมก็เห็นเป็น 75 ก็ไปเห็นของนายาก็เห็นเป็น 075 คือกันครับท่านผู้ชม ที่แรกนายาว่าเห็นแค่ 07 แต่ว่าเบิ่งดีๆ มีชาวบ้านมาเบิ่งนำกันเห็นเป็นเลข 5 อยู่ก้นกบ ก็เลยเป็นตีเป็น 075 ตรงกันอีกครับงวดนี้ ก็บ่แน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หรือสิเป็นงวดที่ 4 ที่ 5 ที่เพิ่นจะให้โชคให้ลาภก็บ่แน่เด้ครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วมื้อนี้มาเฮาจะบ่ได้ส่องเบิ่งที่กบเผือกครับ จะมาขอตัวเลขเด็ดๆกับนายาครับผม เป็นความฝันหรือว่าเป็นความที่เพิ่นขอนำกบเผือกเมื่อวันพระที่ผ่านมาก็คือมื้อวานนี้ครับผมเนาะ แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งไปฟังความฝันนายา เฮาก็มาส่องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่ามันเป็นกบสีขาว โอ้ มันก็แปลกหูแปลกตาครับท่านผู้ชม เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่เห็นบ่ มีตัวเดียวโคโลเลยครับที่ปนหมู่ มื้อนี้ลุงดิดครับ ลุงดิดเพิ่นเข้าไปจัดการเองเลยมื้อนี้ ให้ความร่วมมือดีดีครับ บ่ว่าสิอยู่นำลุงดิดหรือว่าสิอยู่นำนายา ที่เจ้าของบ่อเพิ่นอันคนแรกนั่น เบิ่งครับเบิ่ง เบิดบ่อนี่บ่มีเด้ครับท่านผู้ชม เอาจับเลยลุง จับเลยบ่เป็นหยังนั่น เห็นบ่ครับ จับง่าย จับง่ายครับท่านผู้ชม จับง่ายแฮง
นี่หยังคะ
อันสวิงอะนะ
เอาสวิง
สวิง อ๋อ
เบิ่งติล่ะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่อเทืองสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งในบ่อเนาะ ปฏิว่าเห็นหลายตัว เบิ่งครับ กบบ่แม่นน้อยเด้อครับท่านผู้ชม กบหลาย แต่ว่าตัวอื่นอาจจะเป็นสีเหลือง ออกสีเหลืองทอง สีดำครับ ก็มีตัวเดียวเนี่ยครับ ที่เห็นเป็นสีขาวเนาะ เห็นเป็นสีขาว ไปครับท่านผู้ชมเนาะ บ่ว่าสิเป็นตัวเลขในกบเฮาก็เห็นแล้ว บัดนี้จะไปฟังความฝันน้านิด ที่เพิ่นว่าเดี๋ยววันที่ 15 ค่อยมาเอา เดี๋ยววันพระเพิ่นสิขอนำกบ ก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่นเคยได้โชคได้ลาภ เพิ่นก็มาขอเป็นวันพระ ไปครับ ไปฟัง ไปเบิ่งกับน้านิดพร้อมๆกันครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้านิดสวัสดีครับ
ครับ
เป็นจังไดเนาะได้ยินข่าวว่าเดี๋ยววันพระหลังวันพระจังมาเด้อบอกพ่อเที่ยงได้โตเด็ดๆฝากท่านผู้ชมแฟนช่องบ่เนาะ
แล้ว
หวังว่าคือสิได้รับข่าวดีเนาะมื้อนี้เนาะ
หลังจากที่มื้อนั้นได้ส่องโตกบไปเนาะ
ได้ตัวใดแน่น้านิดที่ขอนำเพิ่น
อุ้ยแบบว่าฝันจำบ่ได้สามตัวนั้นทั้งหน้ามันเป็น5หรือ3
ค่ะ
แต่มัน374หรือ574นี่แหละ แล้วก็ฝันว่าลางมันออก75
เฮ้ย
โอ้ยไปใส่กับโตเดียวกันเบิดเนาะ
บ่แม่นเห็นกบมื้อนั้นซ่องมื้อนี้กบมื้อนั้นบ่จะว่า
บ่แม่นว่าเจ้าของคิดหลายบ่ <laughs> คือสิว่าออก75
แต่ว่าก็จะว่าได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าน้านิดเราก็ตั้งแต่ได้กบเผือกมาเพิ่นก็จะเป็นคนที่มีโชคมีดวงบ่ว่าจะเห็นอยู่ในกบหรือว่าเป็นความฝันเพิ่นตัวเลขที่เพิ่นเห็นมักจะเป็นตัวที่มันจะออกงวดนั้นเนาะน้านิดเนาะ
เพราะว่ามื้อนั้นก็หมู่บ้านก็ว่าบ่ของสีหน้าคันอยากให้ถือก็ไปเข้าฝัน
โอ้
ก็วางสีนะเพราะว่าหนูขอบ่เป็น
โอ้น้านิดจะบ่ขอเบิ่งในตัวเพิ่น
เพราะว่าพี่เย็นเพิ่นบอกว่าให้แต่งขันห้าขันแปดแล้วกันหนูเฮ็ดบ่เป็น
ครับเฮาก็เอาแบบว่าขอเพิ่นในความฝัน
ของ่ายๆยังสีเลยนะ
แล้วถามนะคะน้านิดที่ว่าน้านิดนี่อาจจะนั่งหรือว่าเบิ่งเอาบ่เป็นเนาะค่ะเนาะก็ขอให้เพิ่นไปให้ในความฝัน
แม่นค่ะ
เพิ่นมาในลักษณะแนวใดคะน้านิด
แม่นแบบว่าคล้ายๆก็ว่าเจ้าของนั่งอยู่สิคือจังเขาว่าเลขออกแล้วจังซี่นะ
กัน
ค่ะ
เขาก็ว่าตัวนั้นตัวนี้
โอ้คนโศกันบ่แม่นว่าเห็นเองเลย เขาเจ้าบอก
ได้ยิน
บอกออกมาเลยแม่นบ่อ๋อมีจักคนบอกให้ฟังแหน่
กะหลายอยู่แต่ว่าในความฝันนั้นตื่นเต้นแฮงคำว่าออก75ก็เลยว่าเจ้าของตื่นเต้นค่ะก็เอ้า
อืม
ซื้ออยู่ตัวนี้ว่ะ
โอ้บอกว่าคนจริงลูกคนจริงลูกคนจริงลูกครับท่านผู้ชม
ที่เพิ่น
75
เจ้าที่ใจดีอะเย็นว่า
75บ่ครับ
ใจดี
แม่นค่ะ
โอ้ฟันงวดได้75เนาะครับเนาะสามตัวมีบ่ครับ
กะ374หรือ574น่ะจ้ะจำบ่ค่อยได้
โอ้ 374หรือ574เนาะครับเนาะ
374 574 75
แต่ว่าขันสามตัวมันก็น่าจะเป็นบ่สามกับห้าแม่นบ่อยู่หลักร้อย
แม่นจ้ะ
บ่574กับ374เนาะ
เพราะว่าในความฝันมันจำบ่ได้นะจำได้ว่า74มันอยู่ทางหลัง
แต่ว่า74นี่เห็นชัดเจนแม่นบ่
แม่น
ล่างๆเนาะค่ะเนาะ
75นี่คล้ายๆว่าดีใจเด้อแม่นบ่ว่าเจ้าของถือเลขแม่นบ่
ดีใจแบบว่าเห็นแบบเขาหมุนเขาอันนี้นะ
โอ้
โอ้เบิ่งมืออันมือหวยรัฐบาลออก
เออ แบบเขาหมุนน่ะนะมันออก75
แต่ว่าคนที่ฮ้องว่ามันออก75นั่นแสดงว่าเป็นคนอื่นที่นั่งอยู่นำกันจังซี่
แม่นเพิ่นฮ้องมาจังซี่นะ
เจ้าของเลยดีใจอย่างใหญ่เลยเนาะ
ดีใจอย่างคักในความฝันก็เลยว่าแม่นอยู่บ่คิดหลายบ่ว่า
แต่ว่า75เขาก็เห็นมื้อนั้นที่เบิ่งในท้องกบเผือกเนาะนั่นนี่เนาะ
แม่น
ที่นั่นนี่เห็นทั้งหน้านี่ทั้งหลังก็เป็นเลข 7ทั้งหลังเป็นเลข7ใต้ท้องเห็นเป็นเลข5เออแม่นครับท่านผู้ชม75กบเผือกนั่นนี่ลุงดิดก็ไปตรงกันอีกครับท่านผู้ชมครับกบ
เห็นทางหลัง
กบที่ว่าเผือก แต่ว่าเพิ่นจะออกเป็นดำ
ขอเอิ้นกบด่างดีกว่า
เออ กบด่าง เพราะว่าเพิ่นจะให้ตัวเลข คันเพิ่นตามนายาเพิ่นว่านั่น คันมันจันทร์เพิ่นจะให้โชคให้ลาภนี่ เพิ่นจะออก เพิ่นจะเข้าเป็นดำๆ ล่ะ กระด้างเห็นตัวเลขชัดเจน ก็เห็น 075 คือกันเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมเนาะ เอาบอกให้ฟังอีกแน่นะ นานิด ตอนช่วงขอนั่นขอจังได๋ เฮาอธิษฐานว่าจังได๋ก็
กะไหว้เพิ่นซื่อๆ ยกมือขอ
จุดธูป
บ่จุดบ่หยัง ยกมือขอเพิ่น
ทุกครั้งเฮาต้องเฮ็ดจังซั่นคือกันบ่เฮาบ่ได้จุดธูปจุดหยัง
แม่น ตั้งแต่มื้อแรกเอามาปล่อยกะ ปล่อยเพิ่นลงกะไหว้ว่าขอ โอ้ คันสิให้โชคให้ลาภ ก็ไปเข้าฝัน
อืม
เพราะว่าจักสิขอแบบใดเนาะ เจ้าของบ่ฮู้ขอเลย บ่เคยขอ
อันนั้นต้องเป็นธรรมชาติของเฮาจังซี่แหละเนาะป้าเนาะ เพราะว่าของคันเป็นของเฮา เฮาจะได้
เพิ่นสิ
เฮาเว้าซื่อๆ เพิ่นก็มาให้ บ่ต้องหาจำเป็นต้องแต่งคู่แต่งไข่ แม่นๆ เอาอีหลี เพราะว่าเพิ่น
ความฝัน
เพิ่นบ่แม่นเจ้าที่เจ้าทางเนาะป้าเนาะ เพิ่นบ่แม่นว่าให้คม
เพราะว่า
เจ้าจุดธูปอันนี้
ปกติหนูก็บ่เคยขอวันพฤหัสนะ นี่นะเย็นแล้วว่า เออ ขอ เย็นแล้วขอไป
อ้าว เมื่อวานวันพฤหัสบ่
เพิ่นมาแม่
ใช่
โอ้ วันพระพร้อม
วันพระ
หนูสิขอแต่พระวันอังคารจังซี่นะ
โอ้
อ๋อ ปกติจะขอแค่แบบว่าวันพระวันอังคาร แต่ว่างวดนี้ขอวันพระพฤหัสแม่นบ่คะ เอาล่ะ อันคนที่ว่าอ้ายชายเพิ่นถืกลอตเตอรี่
เออ เพิ่นได้อยู่นำกันอยู่บ่นะนิด
อ้ายอยู่กรุงเทพฯ
อยู่กรุงเทพฯ
โอ้ อยู่กรุงเทพฯ
บ่ได้อยู่นำกัน
งวดนี้เพิ่นฮู้จักบ่งวดนี้
งวดนี้เพิ่นบ่ว่าจังใด
บ่
วันนั้นเพิ่นก็บ่ว่าจังใด
เพิ่นบ่มาถามนานิดบ่
บ่ ลาวบอกว่าลาวบ่ค่อยสนใจ บ่ค่อยซื้อ
แต่ว่าเพิ่นน่ะมีดวงเนาะ
เพิ่น มีดวง ถืกแล้ว เลขออกแล้วเพิ่นส่งมา เพิ่นว่าบ่เชื่อสายตาเจ้าของ ถืกรางวัลที่ 4 เพิ่นว่า
โทรศัพท์เหยียบได้นะ
ก็เลยว่า
ขยับออกนะ
ก็เลยว่าเอาเลขมาแต่ไส อันขี้เมาอยู่นี่ล่ะจับให้ เพิ่นว่า
มันคล้ายๆ ว่าบุญบารมีจังซี่เนาะ ป้าเนาะ บ่แม่น คล้ายๆ ว่าบุญบารมีที่น้องสาวได้กบเผือกมาแล้ว บัดนี้เพิ่นก็เลยแผ่ไปหาญาติพี่น้อง
เพราะว่าคันงวดใดหนูบ่ถึงสิ พ่อกับแม่ลาวก็ถืก
น่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่ก็ถืกนำกันหมดจังซี่
อ๋อ
แล้วบัดใดนี่มื้อนั้นเฮาไปหาน้าเย็น มื้อที่ว่าอยู่บ้านป้าอ้อยนั่น ที่ว่าเพิ่นเอารูปให้เพิ่นเบิ่ง แล้วเพิ่นเห็นเป็นตัวเลข
หกตัว
หกตัว เพิ่นเห็นหกตัวเด้ อันนี้ เออ แม่น
จดไว้ไหนวะ ในโทรศัพท์เครื่องนี้หรือเปล่า
เพิ่นเว้าให้ฟังบ่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลาวเว้าอยู่ ลาวเขียนใส่กระดาษจักอยู่ใส่
นี่เดี๋ยวหนูลอง
เพิ่นมาหมู่บ้านนี่
แป๊บนึง
เพิ่นเว้าสู่น้านิดฟังอยู่แม่นบ่
แม่น
ว่าเพิ่นเห็นนำ เห็นนำพ่อเทืองถ่ายไปหกตัวแม่นบ่ แต่ว่าตรงนี้เนาะ เพราะว่าพ่อเทืองจะเชื่อมั่นหลายกว่าก็คือกับน้านิด เป็นหยังจะว่าเชื่อมั่นกับน้านิด เพราะว่าน้านิดเป็นคนเอามาจากน้ายา ซึ่งเป็นน้าเพิ่นน่ะมีโชคมีลาภ
นี่
พ่อเทืองถึงว่าจะเอา
เพิ่นเขียนให้
ขอโชคขอลาภกับน้านิด
เลขหก
ซึ่งเพิ่นได้โชคได้ลาภกับกบเผือกตัวนี้เนาะ โดยที่สามตัว เอาเว้าใหม่แน่ เว้าใหม่แน่ อันนั้นย่า อันโน้นอันนี้ สามตัวนี่น่าจะเป็นตัวไหนครับ
374 กับ 574 แต่ว่าหนูมัก 374
โอ้ มัก 374 เป็นหยังคือมักเลข 3
37 นี่ตามโดนแน่ง
โอ้ 37 โอ้ ตามมาโดนแล้ว วันสาเลยเป็นเลขเจ้าของมัก ก็เลยถ้ามักเป็น 574 แต่มักเป็น 374 หลายกว่า
แม่น
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งชุดหนึ่งก็คือ 575 ตรงๆ
แม่นจ้ะ
โอ้ แต่ว่าก็ยากนี่เนาะป้าเนาะ คล้ายๆว่ามีคนมาบอกเนาะ ฮ้องบอกเนาะ วันนี้เฮาก็เป็นตัวเลขที่เฮาเห็นผ่านตา มันก็คือคล้ายๆว่าเฮาดีใจ คล้ายๆว่าเฮาถืกจังซี่
ตัวเลขที่เฮามัก
แม่น
พอดีเพิ่นฮ้อง ก็แสดงว่าเพิ่นมาเข้าความฝัน
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงก็สรุปให้ฟังแล้วครับ ก็อย่างน้านิดบอกครับผม ตัวเลขที่น้านิดเห็นขอมื้อวันพระที่ผ่านมาก็คือมื้อวานนี่ครับผม วันพฤหัสที่ผ่านมาคือมื้อวานนี่ เพิ่นขอนำกบเผือก ตามที่น้านิดเคยบอกพอเที่ยงไว้ว่า หลังจากวันพระแล้วจังค่อยมาหาเพิ่น เพิ่นจะบอก ก็ปรากฏว่าได้เป็น 374 หรือว่า 574 ส่วนล่างสองตัวก็คือ 75 ครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณน้านิดครับผมที่ให้ความฝันให้ตัวเลขเด็ดๆ แบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ดา channel เนาะ ขอให้น้านิดมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ เงินคำไหลเข้าเทเข้า บ่ว่าสิจับหยังให้เป็นเงินเป็นคำเด้อน้านิด ให้สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ ก็เป็นลาภอันประเสริฐอีกอย่างหนึ่งเนาะ ให้ถามอีกแน่น้านิด ช่วงที่เพิ่นให้โชคให้ลาภ เพิ่นจะเป็นสีขาวแม่นบ่ที่อยู่นำน้านิด
ขาวจ้ะ
โอ้ จะแตกต่างกับอยู่นำน้าย่าเนาะ คำน้าย่าของเพิ่นคันขาวแล้วเพิ่นจะบ่ค่อยมีโชคแต่ว่าคันยามเพิ่นจะได้โชค
แม่น
เพิ่นจะออกสีดำ แล้วจะเห็นตัวเลขขึ้นมา
ด่างๆ
แม่น
ด่าง
ตัวเลขจะเป็นสีด่างค่ะ
แม่น เห็นชัดเจน แต่ว่านำน้านิดนี่สิตัวขาวมาตลอดครับท่านผู้ชม
แต่ว่าตัวนี้เห็นน้านิดบอกว่าเมื่อกี้เริ่มดำแล้วแม่นบ่คะ
จะเริ่มดำนิดนึง
ข้างๆ เห็นบ่ มื้อนั้นบ่มี
ไปเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่น้านิดเพิ่นบอกว่าให้ท่านผู้ชม ให้พ่อเที่ยงมาติดตามไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง เพราะว่าเพิ่นจะขอเมื่อวันที่ 14 ซึ่งเป็นวันพระ ก็คือวันพฤหัสที่ผ่านมา ก็เป็นมื้อวานนี้ครับผม ในมื้อนี้ก็เลยมาติดตามไว้ฝากท่านผู้ชม น้านิดเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีครับ ของเพิ่นจะบ่ได้เป็นแนวในทางที่ว่าเห็นในโตกบเลยครับท่านผู้ชม เพิ่นจะขอว่าถ้าจะให้อีหลีต้องไปบอกในความฝัน ซึ่งตัวเพิ่นก็คล้ายๆว่ามีคนบอกอีหลีครับว่าเลขออกแล้ว 75 เพิ่นว่า เพิ่นจนดีใจครับ ขนาดนี้ความฝันนั้นดีใจ บ่แม่นลุกขึ้นกระโดดโลดเต้นอยู่ก็บ่จักเนาะ บ่มีผู้เห็นนำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าดีใจเด้ครับ ก็ถืกเลข 75 ครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นถืกน้านิด ตาสามตัวนี่เพิ่นว่าเห็นเป็น 374 หรือว่า 574 เพราะว่าเลขหลักร้อยนี่เพิ่นว่าบ่ค่อยมั่นใจ จะเป็น 3 หรือเป็น 5 แต่ว่าตัวท้ายเห็นชัดเจนก็คือ 74 ฉะนั้นแล้ว ก็เลยพอเที่ยงได้ถามน้านิดว่ามักชุดใดระหว่าง 374 กับ 574 น้านิดบอกว่ามัก 374 หลายกว่า ส่วนตัวเลขหลายๆ นี่เด้ครับท่านผู้ชม ไปหาซื้อรางวัลที่ 1 มันก็บ่ทันน่ะได้นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นนาคน้อย ที่พ่อเทืองถ่ายคลิปแล้วพ่อเทืองเอาไปให้นาคน้อยเบิ่ง เพิ่นเห็นอยู่ใต้ท้องกบ ว่าเห็นเป็น 021740 021740
บ่เป็นหยัง ที่หนึ่งบ่ได้แม่นบ่ นั่นเด้ สามโต สองโตข้างหน้า
เออ
ตัดเอาเลย
แม่น
เออ
เอาครับ พ่อเทืองเองก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะถูกอกถูกใจบ่หลายก็น้อยเนาะครับเนาะ เพราะว่า 75 นี่ไปหาไสก็เห็นหลายหม่องครับผม งวดนี้เห็นหลาย บ่ว่าจะอยู่ในท้องกบ หรือว่าเป็นความฝันน้านิด หรือว่าเป็นตัวกบอีกตัวหนึ่งที่อยู่นำน้ายา ที่น้านิดเพิ่นได้มาเนาะ ครับผม ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel ในเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเดินทางไปหาคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องอีกครั้งต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้พ่อเทืองก็จะขอตัวลาไปก่อน แต่ว่าก็อย่าลืมใช้ดุลพินิจพิจารณาของตัวเองว่าตัวเลขที่ให้ไปนี่สมควรจะลงทุนหรือบ่ ก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แนวทางของงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีแต่ความโชคดีและก็โชคดี เพราะว่าพ่อเทืองก็บอกมาหลายคลิปละ ก็อยากให้สุขภาพแข็งแรง โชคดี โชคดี ไปละครับ